เออเตรียมตัววิ่งแล้วค่ะเรียนไม่มากีฬาไม่ขาดนะคะสเต็ปของตาแป๋ว คุกเข่านะคะเพื่อนๆเข้าที่ประจำลูกแป๋วก็เข้าที่เหมือนกันนะคะเราไม่เอาเปรียบเพื่อนอยู่แล้วนะคะเรา เออตามกฎระเบียบของคุณครูทุกอย่างนะคะ ดูเพื่อนๆให้กำลังใจนะคะสีชมพู <laughs> น่ารักมากเลยเข้าที่แล้ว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 เฮ้ย สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้ตาแป๋วนะคะสะพายกระเป๋าสีชมพูนะคะสวยสดงดงามเลยค่ะวันนี้นะคะจะมาให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะลู่วิ่งนะคะ <laughs> คุณครูบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยให้ตาแป๋ววิ่งนะคะขอบพระคุณกระเป๋าสวยๆจากพี่ชนลวันนะคะสนับสนุนกระเป๋าสวยๆมาให้ตาแป๋วเลยนะคะสีชมพูหวานแหววเลยค่ะนี่เพื่อนๆก็กำลังจะวิ่งนะคะวันนี้ตาแป๋วอยู่สีชมพูนะคะ ตาแป๋วอยู่สีชมพูค่ะพี่ๆนี่ ออมแรงให้เพื่อนๆค่ะ อ่า <laughs> นี่ตาแป๋วเพิ่มพลังเตรียมตัววิ่งกับเพื่อนค่ะ อ่า <laughs> โอ้ โอ้รอเพื่อนนานเหลือเกินนั่งรอก่อนค่ะนอนรอเลย <laughs> น้องมินนี่จะวิ่งแทนแล้วค่ะ <laughs> เออสาวน้อยสีชมพูค่ะพี่ๆ <laughs> จะวิ่งแทนแล้ว <laughs> โอ้ยพลางตัวพลางตัว อ่าเพื่อนๆจะวิ่งกันแล้วค่ะ อ่าตาแป๋วก็พร้อมเข้าที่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  เข้าที่เหมือนกันเข้าที่เหมือนกันทำให้เหมือนเพื่อนทำให้กลมกลืนเป็นสาวเป็นนางเออ ระวังปิ้วเพื่อนเขาไปแล้วตาแป๋วทันเพื่อนเขาไหมลูก เพื่อนเขาไปแล้ว โอ้ ไปกันแล้ว โอ้ยตาแป๋วออมแรงให้เพื่อนก่อนค่ะวิ่งกับสาวๆไม่ชอบชอบวิ่งกับหนุ่มๆค่ะเออ ออมแรงเข้าที่กับเพื่อนแต่ไม่ไปกับเพื่อนนะคะพี่ๆโอ้ย <laughs> โอ้ยจังแม่นเนาะ <laughs> ฉลาดมากนะคะพี่ๆหลอกให้เพื่อนๆวิ่งไปถึงเส้นชัยตัวเองไม่ไปนะคะโอ้ <laughs> ความน่ารักของเด็กๆนะคะพี่ๆ โอ้ <laughs> ดูค่ะ <laughs> สะพายกระเป๋ามาเลยค่ะ <laughs> นี่ อ่าร้อยเมตรปสี่อู้เจอพี่ๆเลยค่ะตาแป๋วเพิ่งจะสี่ขวบมาสู้กับพี่ๆปสี่สิบขวบนะคะอืมจะสู้เขาได้ไหมเนี่ย <laughs> รอบนี้จะวิ่งไหมพี่ๆมารอดูกันนะคะ รอบเมื่อกี้แอบหลอกพี่ๆทำท่าทำทางเหมือนจะวิ่งแต่ไม่วิ่งนะคะ มารอดูรอบนี้กันค่ะว่า จะวิ่งหรือไม่นะคะ ว่าจะวิ่งหรือไม่เนาะนะคะ อ่า อ่าหนูอยู่สีชมพูใช่ไหมครับไอโฟนวิ่งแข่งกับน้องไหมครับเนี่ย <laughs> อยากวิ่งแข่งกับน้องไหมครับ โอ้ไม่อยากวิ่งแข่งกับน้องอ๋อ พี่พี่ปสี่มากันแล้วค่ะ เออ คอยดูนะคอยดูตาแป๋วนะ เดี๋ยวจัดให้เลย <laughs> เดี๋ยวจัดเต็มให้เลยนะคะ อ่า เป็นช่วงกีฬากรีฑานะคะ ช่วงกรีฑานะคะช่วงวิ่งนะคะเออตาแป๋วของแม่นิกอุ้ย number one อยู่แล้ว เรื่องวิ่งนี่ไม่ต้องบอกนะคะ <laughs> เรื่องวิ่งนี่ไม่ต้องบอกนะคะอ่าเข้าลู่กับเพื่อนๆแล้วค่ะวิ่งกับสาวๆนี่มันไม่กระปี้กระเป๋าค่ะต้องวิ่งกับหนุ่มๆนะคะอืม ตื่นเต้นเหลือเกินสวัสดีครับ อืม จะไปกับเพื่อนๆค่ะพี่ๆ เออ เมื่อกี้รอบกับพี่ๆสาวๆเนี่ยโอ้ยหยวนหยวนให้ค่ะมานี่รอบจริงละ วิ่งแข่งกับพี่ๆหนุ่มๆเลยนะคะ <laughs> อ่ามาเลยเตรียมตัวเตรียมตัว เตรียมตัว <laughs> ระวังเตรียมตัวแล้วค่ะเตรียมตัวแล้ว โอ้เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว หนูก็เตรียมตัวเหมือนกัน หนูก็เตรียมตัวเหมือนกันหนูไม่โกงเพื่อนนะคะหนูไม่โกงเพื่อนหนูเตรียมตัวแล้ว หนูเตรียมตัวแล้วค่ะหนูเตรียมตัวแล้ว เออ เตรียมตัววิ่งแล้วค่ะเรียนไม่มากีฬาไม่ขาดนะคะสเต็ปของตาแป๋ว <laughs> อ่า พร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้วจะวิ่งด้วยน้องจะวิ่งด้วย <laughs> เพื่อนๆถามว่าน้องจะวิ่งไหวไหมนะคะน้องนิกแม่นิกแบบมั่นใจในลูกมากนะคะลูกวิ่งได้น้องจะวิ่งด้วยนะคะเออดูพร้อมแล้วค่ะยกขาโชว์เพื่อนซะหน่อย นี่โชว์อีกโชว์อีก สะพายกระเป๋ามาพร้อมจะ วิ่งกับเพื่อนแล้วเออยกขานี่นี่นี่ เออ warm up มาดีนะคะซ้อมกับพี่แก้วพี่แป๊บซี่มาเยอะนะคะ โอ้ เพื่อนๆส่งลูกฟุตบอลมาให้น้องมินนี่นะคะบอกให้น้องมินนี่เตะให้เพื่อนหน่อย โอ้ สุดแรงเลยสุดแรงเลยเออวันนี้สะพายกระเป๋ามาเตะ ฟุตบอลมาวิ่งกับเพื่อนๆนะคะเอออ่ะเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว เตรียมตัวเตรียมตัวระวังระวังระวัง เตรียมตัวแล้วค่ะเตรียมตัวแล้วเครื่องกำลังฟิตเครื่องกำลังฟิตปึงปัง ตอนนี้คุกเข่านะคะเพื่อนๆเข้าที่ประจำลู่แป๋วก็เข้าที่เหมือนกันนะคะเราไม่เอาเปรียบเพื่อนอยู่แล้วนะคะเรา โอ้โหตามกฎระเบียบของคุณครูทุกอย่างนะคะ ดูเพื่อนๆให้กำลังใจนะคะสีชมพู <laughs> น่ารักมากเลยเข้าที่แล้วเข้าที่แล้ว เข้าที่แล้วเข้าที่แล้ว เฮ้ย ปิ้วตาแป๋วตาแป๋วตาแป๋ว <laughs> ไม่ไป ออกมาจากลู่ได้แค่นี้นะคะเพื่อนๆก็ถึงนู่นแล้วทำไมไม่ไปล่ะลูก <laughs> ไม่ไปค่ะพี่ๆมาได้นิดหนึ่งนะคะกลัวนะคะสงสัยอาจจะตื่นเต้นเห็นพี่ๆอู้กันไปนะคะ โอ้ยบทจะกลัวก็กลัวนะคะพี่ๆอาจจะแบบเห็นน้องๆกันหลายคนเนาะวิ่งกันไปพร้อมกันอาจจะตื่นเต้นก็เป็นเรื่องปกตินะคะ <laughs> หลอกเพื่อนๆสองรอบแล้วเพื่อนๆก็นั่งรอดูน้องจะวิ่งหรือเปล่าน้องจะวิ่งไหมนะคะ เออ <laughs> อ๋อ อ้าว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  โอ้ให้พ่อวิ่งด้วยดูค่ะดูค่ะดูกุมมือพ่อไว้อยากให้พ่อวิ่งด้วยให้พ่อช่วยหนูด้วยเออ ความกระเป๋าเนาะสะออนคัก มาเลยมาเลย ระวังป้า ปิ้ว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 รอแป๋วแววด้วย <laughs> ไปแล้ว โลขาแข็งมาแล้วค่ะไม่ไปค่ะไม่อยากไปกับเพื่อน <laughs> สลัดเอ้ยไม่วิ่งหรอกแม่เดี๋ยวจะผอมขอนั่งรอเพื่อนๆอยู่ที่จุดเริ่มต้นแล้วกันเส้นชัยไปไม่ถึงนะคะ ไปไปหา ร้านลูกชิ้นเราดีกว่าไปลูกปะ ไป วันนี้มาร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆนะคะแต่ไม่กล้าวิ่งค่ะกลัวเพื่อนๆ <laughs> กลัวเพื่อนๆเห็นสเต็ปเทพ <laughs> ถ้าวิ่งนี่ต้องวิ่งคู่กับพี่แก้วพี่แป๊บซี่เท่านั้นนะคะ ถ้าวิ่งคู่กับเพื่อนๆนี่โอ้ย ไม่ไม่วิ่งหรอกนะคะ เออ <laughs> ไป ป่ะลูกป่ะ ว่ายังไงลูก <laughs> เออดูเพื่อนๆมาเล่นด้วยค่ะ เออเพื่อนๆรักด้วยเออเดินไปตีวอลเล่กับเพื่อนๆเลย เดินไปตีวอลเล่กับเพื่อนๆเลยค่ะนี่ โอเคนะคะฝากพี่ๆให้กำลังใจเด็กน้อยตาแป๋วด้วยนะคะวันนี้มาร่วมกิจกรรมวันกีฬาสีนะคะ <laughs> โอ้ เพื่อนเพื่อนอยากถ่ายรูปเพื่อนน้องมินนี่อยากถ่ายรูปโอ้ น่ารักไอ้เยอะ ไอ้เยอะ <laughs> คนน่ารักนะเนี่ย <laughs> อ่า เพื่อนเพื่อนอยากมาเล่นด้วยนะคะโอ้อยากให้ลูกโป่งน้องด้วยเอออยากให้ลูกโป่งน้องมาจับข้างหน้าอ้วน อย่าจับน้องข้างหลังน้องกลัว อืมตรงนี้เลยค่ะพี่ต้าตรงนี้เลยค่ะ ตรงตรงนู้นค่ะตรงย่ายืนอยู่ตรงนู้น เออน้องกลัว <laughs> อ่า บอลขี่ค่ะขี่ ขี่เด แม่ค่ะ อ่า โอเคค่ะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ